One eternity later.
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับวันนี้กี่คนครับวันนี้กี่คนครับไปรุ่นวันนี้กี่คนครับเย็ดเฮกปากหลามเหรอ
ใช่
เย็ดตีดีอ่ะ
9
เย็ด
เอาเสียเอาเลยเสียผมไม่ไหวแล้วแม่ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรออะไรชี้ก่อนน้ำจะคุยไหมครับหรือรอคนนี้ก่อน
คุยเลยคุยเลยไอ้ม้าไอ้ลูคัสกำลังตามมา
โอเคครับผมอธิบายให้ฟังนะเรื่อง story ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับจริงๆเราผิดนะครับอธิบายให้ฟังนะก็คือเราไปอุ้มเขาโดยที่เราไม่ได้ตกลงกับเขานะครับก็เป็นว่าเราผิดก็โดนหนึ่งข้อหาครับก็จะอธิบายให้ฟังนะไม่ต้องใจหายนะครับเฮียโดนแค่เหลืองนะครับมีเฮกแล้วก็มีผมนะครับที่โดน2คนนะครับโอเคเนาะต่อไปนี้นะครับทำอะไรก็ safe safe หน่อยแล้วกันนะครับมีอะไรเดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะครับเราไม่สนใจมันทั้งนั้นไม่ต้องไปคุยมันนี่พวกสวะเศษสวายพวกเฮียนั่นน่ะ
อย่าโดนใจเลยว่ะ
โอเคเนาะมีอะไรอีกไหมมีใครสงสัยตรงไหนอีกไหมครับก็จะบอกไว้ก่อนนะเขาเป็นคนแจ้งเรานะครับจริงๆถ้าเขาไม่แจ้งเราก็ไม่โดนนะแต่เขาแจ้งเรานะครับก็เป็นเคสตัวอย่างไปเราก็ไม่ต้องไปเล่นแบบเขานะครับโอเคเนาะ
แล้วเคสได้ไหม
ได้ของคืนครับได้ของคืนครับ
ก็คือเราลากฟรี
นั่นแหละเดียเล่นฟรีไปไม่เป็นไรนั่นก็พร้อมยังเวลาแม่งเลยเฮียมันสนใจละตำรวจครบด้วย
เห
ครบด้วย ไม่อันนี้เราต้องคุยมันก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเราบอกว่าไม่รู้ดิอุ้มนู่นนี่นั่นอีกยังไงวะ พ่อแม่ครับขออนุญาตพูดนี่นะลืมพูดหรือเปล่าเฮกผมพูดยังอ่ะเรื่อง story อ่ะ
พูดเลยครับพูดเลยพูดเลย
ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับ story นะสมมุติเราอุ้มได้2คนนะก็คือต้องจบทันทีเลยนะนึกออกไหมครับสมมุติเราสองเราก็ต้องไปขอโทษเขาไปขอจบเราไอ้คือเราแพ้แต่ถ้าเขาแพ้เราก็เขาก็ต้องมาขอโทษเราแล้วเราก็เรียกของแต่นี่ผมถามไปแล้วว่าคือถ้าสมมุติสองปุ๊บคุยกันต่อกันได้ไหมไม่ได้ครับต้องรอ cooldown 7 วันเท่านั้นนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมมองว่าแม่งยังไงเราก็ทำได้เว้ยสองเราก็จริงๆผมไม่อยากจบเลยอะ
ไม่สุดอะนะ
ใช่ผมมองว่ามันติดขัดอยู่
เพิ่มเติมในส่วนของ เรียกร้องค่าเสียหายเรียกร้องเนาะ 1M ใช่ไหมก็คือ limit คือ 1M แต่ถ้าเราตกลงกับเขาว่าสมมติเอาเป็นสิ่งของแทนเงี้ยที่ไม่ตีมูลค่าเป็นเงินเช่นตัวอย่างเช่นนะ XA แลก XA เงี้ยก็ได้ถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงกันนะต้องบอกทุกคนก่อนแล้วก็เรื่องอะไรนะเรื่องที่เราคุยเรื่องเเนี่ยก็คือสมมตินะวันนี้แม่งเข้าฟอร์มไอ้ช้ากับไอ้เสียเรียบร้อยเลยแป๊บเดียวสองคือจบทันทีเงิน
เรื่อง
1M 7 วันแปลใหม่อย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่จบอย่างที่เสียบอกคือสองจบใช่ไหมตีต่อไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือ limit เป็นแค่เงิน 1M กับ2เอ๊ะ
น้อยไปอ่ะ
ไม่สุดเฉยๆไม่ได้น้อยหรอก
เรามาใส่ในส่วนของนี้ไหมพวกความคับแค้นความอะไรปะ
ใช่ใช่เราใส่ตรงนี้ดีกว่าคือถ้าทำได้ผมว่าทุกคนทำได้เลยครับแค่2กระจอกกระจอกครับผมทำยังทำได้เลยผมก็เลยถามไปแล้วว่าอยากเล่นจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมแต่ว่ามันก็ต้องตามกฎนะครับไปพร้อมยังทุกคนไปมี15คนใช่ปะจับคู่ไปจับคู่ไป
ครับเลยครับเลยครับทุกคนเลยครับ
ผมไม่อยากอุ้มเลยอ่ะคุณตอนนี้แม่งอุ้มไปก็รู้ว่ามันต้องจบอะไรอย่างเงี้ย เอาเว้ยคุณผู้ชมเอาเว้ยสู้ไปสู้วะคุณผู้ชมสู้ไปสู้วะถามกันดีว่าสู้ไปสู้ไหมครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลทุกคนครับเดี๋ยวไปคุยก่อนนะอย่าเพิ่งไปตีนะเสียคุยก่อนนะโอเคปะได้ยินป่ะทุกคนเดี๋ยวไปคุยก่อนนะเดี๋ยวไปคุยก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตีนะใจเย็นนะเดี๋ยวเสียบอกนะ มา เกลียดกล้วยได้แต่ว่าอย่าเกลียดม่อนเลย เฮกเรียกคุยมาดิเฮกอยู่ไหนอะ เอาไทชิมาหน่อยไทชิอยู่ไหน
เอาเร็วเลยเอาเลยชักเสียวเลยชักเสียวเลย
ไม่เอาไทชิมาครับไทชิมาผมจะได้
ไม่ไหวแล้ว
ส
องขีดไม่ไหว
มีปัญหา สมองมีปัญหาเอาเลย
เอาดิมึงทำทรงกับกูใครทำทรงได้เยอะกว่ากันเอาดิอันนี้คือมันทำทรงเสร็จแล้วใช่ไหมชักก็
มันเอ็กอะไรอ่ะไม่อยากคุยเหรอวะ ยืนอยู่เนี่ยดูดิเจจ้าเปล่า ที่เราผมว่าเราก็ให้เกียรติคนละครึ่งทางนะจริงอ่ะ
กูเดินมากลางถนนแล้วนะกูว่ากูเดินมากลางถนนแล้ว
แล้วคนละครึ่งทางนะยังแบบยิงในตัวเองเหรอวะรับศักดิ์ศรีวะ
ดูดิผมเดินมาครึ่งทางกันนะเนี่ย
คือขุมมาวะมันดูสุดขุมวะ
นี่เรามาเฟียกลางถนนไงอันนั้นมาเฟียข้างถนนไง
โอ้โห
เยสมาเฟียข้างถนนว่ะพูดแรงเกินเขาได้ยินไหมล่ะ
เจ็บจี๊ดอ่ะ
แต่คุยไม่รู้เรื่องอีกสักไฟไหมเปรู้เรื่องขึ้น
ไอ้ตีกันแล้วเหรอตอนนั้นตีกันแล้วเหรอตีกันยัง
ตีแล้วตีกันตั้งนานแล้ว
อ๋อ
สงสัยคุยไม่รู้เรื่องอีกสักไฟไหมล่ะ แน่ต้องแบบมีหมอมาเรียกให้คุยมากกว่ามั้งเนี่ย
เนี่ยจะคุย story จะคุยไหมไม่คุยตี
จะคุย story ไงเขาไม่ยอมมาคุยนี่ไง
นั่นไงเขาไม่รู้เรื่องไงคุยไม่รู้เรื่องไงเสียให้หมอมายืนต่อหน้าแล้วบอกก็เปล่าเนี่ยคุย story ได้แล้วเนี่ย
คือยังไงต้องมาจูงคอมาเปล่าเนี่ย
แต่ต้องไปคุยที่โรงพยาบาลนะเสียผมว่านะ
ไม่คุย story คุย story เลยคุยเรื่องอุ้มเอ๋อนี่ไงเดี๋ยวของแบบไม่รู้เรื่องอะไรอีกไงไม่ใช่หรอ
เสียอ่ะให้เกียรติโคตรแม่งหน่อยแล้วกันรบกวนเสียนะครับเดินไปบอกพวกข้างถนนหน่อยไป มาคุย story ครับจะคุยไหมครับเขาเอะอะไรปุ๊บเดี๋ยวเราเลย เฮ้ยมานี่ดิมานี่มานี่มานี่
ฮัลโหลครับจะคุย story ไหมครับ
ผมไม่รู้มี story ครับเนี่ย
เอาไม่รู้เหรอครับ เอาเหรอคนในเกมได้บอกเหรอครับ
แก๊งเหรอ
ใช่ครับ
มาคุยใกล้ๆดิครับมาใกล้ๆดิครับเดินมาสิครับ
อ๋อให้เกียรติมากพอนะครับเดี๋ยวไปข้ามหัวแล้วกันครับผมเดี๋ยวข้ามหัวอีก
ไม่ต้องคุยก็กลับไปเลยครับผมไม่อยากจะคุยอยู่แล้วครับ
เอาเหรอเอาหรือต้องเรียกหมอมายืนคุยด้วยไหมครับหรือยังไงครับ
ไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องคุยเลยก็ได้ครับ
หรอ
ครับ
เฮ้ยเขาบอกเขาไม่คุยเลยว่ะเฮก <laughs> ปั่นก็ปั่นไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเขาไม่คุยเฮก
ไม่คุยรอ
ตีเลย
ไม่พึ่งอย่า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 พึ่งเขาบอกว่าไม่คุยแล้วอะไรตกลงเรื่องของบัวยังไงอะเดี๋ยวก็แบบไม่อื้อมีไม่รู้เรื่องว่าจะอื้อมีอีกแหละไอ้เหี้ยดูทรงเนี่ย
ก็ต้องตีไปคุยหน้าโรงพยาบาล
ไปคุยหน้าโรงพยาบาลต้องไป
งั้นไปจัดเลย
คุยแม่งเลย
คุยไม่รู้เรื่องใช่ไหมไอ้เหี้ย
โง่ไอ้ควายเหี้ย ลบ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  เอ้าไอ้เหี้ยตายเฉยไอ้เหี้ยแม่งตายเอวกูเฉยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกมึงสู้อะไรกูได้ไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะไอ้ควายเหี้ยสู้เหี้ยอะไรกูได้พวกมึงอ่ะไอ้พวกมันทำอะไรผมได้กูยังมันทำอะไรผมพวกผมไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูดิพวกมันทำอะไรพวกผมได้เลยขอบใจมากเลย เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเอ้ยหมดยังหมดยังหมดยัง
คนเดียวสิคนเดียว
เฮ้ยสนับดีกว่าสนับดีกว่าเฮ้ยกูถามหน่อยวะไอ้เหี้ยพวกมึงสู้อะไรกูได้วะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มีท่าทีเปรียบเทียบพวกกูได้เลยพวกมึงไงเหี้ยกูจะบอกให้นะไอ้สัตว์เรียกไม้หมดแล้ว20คนไหนเหี้ย
เอวไอ้เหี้ยโคตรต่ำเอว
ปล้นไหมปล้นไหมปล้นไหม
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นมันไม่มีของให้ปล้นหรอกไอ้เหี้ยไม่ต้องปล้นหรอก
เหี้ยเดี๋ยวไปเอาสมองเข้ามาอีกสงสาร
ทุกคนอุ้มมันทุกคนมารวมกันตรงเป็นกองตรงกลางให้ผมหน่อยเสียครับเตรียมมาหา
มือเปื้อนอีกแล้ว
อุ้มไปกลางถนนเลยกลางถนนเลย
เออจะได้เป็นแบบมาเฟียกลางถนนมั่ง
เออเนี่ยให้เขาเป็นมาเฟียกลางถนนหน่อยดิวะไอ้เหี้ยเอาก็ไปกลางถนนเลยไปกลางถนนเลย
ดูเป็นเดทก็ยังดีนะเป็นดูเป็นเดทก็ยังดีนะคิดดีๆนะเป็นเดทอ่ะ
มา
ครับไปครับพี่เอ็ก
พูดเลยว่า
เกาะยังไม่ได้เสียสักตัวเลยอ่ะ
คำพูดนี้กูต้องเป็นคนพูดเอาเลย
เอ้ยจิวไหนวะเผื่อได้ยินนะเดี๋ยวแป๊บนึงพูดใกล้หูหน่อยกูจะบอกให้นะพวกมึงทุกตัวอย่ามาขอจบพวกกูนะเข้าใจปะคำพูดเนี้ยต้องเป็นพวกกูพูดเข้าใจปะน้องแค่นั้นนะพูดแค่นี้พูดเยอะเบื่อน้ำลายทุย ไอ้เรามารวมกันหน่อยเรามารวมกันดิเรามารวมกันดิ
ได้48คันนึง
เอามารวมครับรวม
หน่อย
เสียกล้วยไม่เก็บอาวุธก่อนเนาะเดี๋ยวหมอนั่นนี่นะ
โอเคเก็บอาวุธไปเก็บอาวุธไป
คนนึงอ่ะ นั่นนะครับ
เช็ค
พอแล้วพอแล้วชักก็พอแล้วพอแล้วมาไปพอปะให้หมอเข้าชุบพวกมันปะ
ไปให้หมอ
สารหน่อยเหี้ย
ไปโรงพยาบาลดีกว่าไปโรงพยาบาลดีกว่าไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล
พวกมึงสู้เหี้ยอะไรพวกกูไม่ได้เลยอ่ะเหี้ยเหี้ยสู้ไม่ได้เลย
ไม่ล้มเลยอ่ะ
เอ้ยสูตรแดงมาจอดรถฝั่งนี้ครับสูตรแดงจอดรถฝั่งนี้จอดเป็นระเบียบนะครับจอดเป็นระเบียบโอ้ย จอดเป็นระเบียบครับจอดเป็นระเบียบครับไป เอ้าไอ้เหี้ยเสียทรงเลยเหี้ย
เดี๋ยวจะรออยู่
เสียอะไรขึ้นอ่ะ เสียจัดอ่ะ
จะไม่โดนเข้าข้างหลัง
สงสัยไม่คุยฮะไม่คุย
เฮกเรียกนะเฮกเรียกนะผมไม่อยากคุยกับมัน
คนไหนพี่แบบไม่ได้จำไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวคนที่ผ้าสีเทาเนี่ย เนี่ย
เอาตกลง story หน่อยได้ไหมครับ
ตกลงอะไรกันครับ
story
story อะไรครับเรื่องอะไรครับเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะก็คืออธิบายให้ฟังนะก็คือเรื่องแต่
อย่าเรียกเสียแล้วครับเรียกกล้วยพอแล้วพอเรื่องเสียแล้วครับ
ทำไมเราเสีย
เอาเฉพาะเอาหัวอยู่พอ
อย่าเลยครับ
อ่ะก็ได้ครับก็เรื่องแต่ก่อนมันจบแบบจบไม่รู้เรื่องครับจบด้วยไม่ดีแบบต่างคนต่างพอไม่ใช่เหรอครับใช่ไหมผมพูดถูกไหมแล้วก็ผมมาต่อเนี่ยครับจะไม่ต่อเหรอครับ
อ๋อจะมาต่อจะมาซื้อเรื่องต่อครั้งที่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เมื่อวานผมก็ตี ผู้หญิงคนในแก๊งคุณไปด้วยคุณจะยอมจริงเหรอ
ผมยังไม่รู้เรื่องไงผมก็ถามยังไงผมเพิ่งเข้ามา
ใช่ครับเนี่ยผมอธิบายให้ฟังว่าเนี่ย
ผมก็ถามคุณจันเอ็กซ์ดีว่าเป็นเรื่องอะไร
นั่นแหละครับก็เรื่องนี้แหละครับ
แล้วยังไงต่อครับ story ยังไงครับผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเล่นยังไงครับ
ก็เล่นกันเหมือนเดิมไงไม่ใช่เหรอครับ
ได้เหมือนเดิมคืออะไรครับไม่เหมือนเดิมแล้วเราไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว
เลยครับไม่ได้ตกลงอะไรกันไว้เลย
ไม่ตกลงอะไรเลยตกลงเหมือนเดิมได้ยังไงครับ
เหมือนเดิมหมายถึงที่เราเล่นกันรอบ
อาจารย์เสียอธิบายเลยผมอธิบายนะขอโทษ
อธิบายครับเชิญครับเชิญครับ
ก็คืออุ้ม2ครับ2ศพแลกกับ XA
เล่นผมต้องเล่นไม่ครับผมไม่เอาครับผมไม่เล่นครับ
อ๋อกลัวโอเคไม่เป็นไรครับ
กลัวถ้าเกิดกลัวมันเกิน1 ล้านนะครับ
ก็ตกลงกันรถครับไม่ได้เอาเงินครับ
ก็ครั้งนั้นมันจบไปแล้วที่ครั้งใหม่แล้วครับ
ก็ใช่ผมจะเอารถครับผมจะเอารถไงครับแลกกับ XA ผม
อันนั้นผมก็ไม่เล่นนะครับ
ไอ้เหี้ยกลัวจัด
ไปเรียกมา
แล้วเราจะไหวเท่าไหร่ครับเงินบาทหนึ่งไหวไหม
3 บาทหนึ่งไหวครับ
อ๋อนั่นล้านหนึ่ง
บาทหนึ่งจบเลยครับบาทหนึ่งไหวก็จบเลยครับล้านหนึ่งไม่ไหวครับ
ได้อยู่แต่
สัก20,000ก็ได้อยู่ครับผมแกผมจนครับ
30,000ก็ได้ปะให้เต็มที่เลย
เอาดีกว่านะ
เอาไงครับ
ถ้าคุยอย่างเงี้ยคุยไม่รู้เรื่องก็คุยฝั่งหนึ่งก่อน
ครับเชิญเลยครับ
ตอนใช้ชี้มาผมหน่อยเดี๋ยวเราคุยสองคนก็ได้ครับ
เพราะว่าผมไม่อยากคุยไงเพราะว่ามันหลายคนกันตอนนั้น
อันก็ง่ายเลยคือจิวจะไม่เล่นใช่ไหมครับถูกไหม
ไม่ผมมาเล่นแต่ผมอยากจะรู้เหตุผล
ออกไปเลยออกไปออกไปก่อนออกไปออกไปออกไป
ไปเลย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 กูเองกูคุยได้เขาคุยไปพวกมึงไปไกลๆไปไปหมดเลยไป
อ่ะก็คือ
ไม่คือประเด็นคือผมไม่รู้เหตุผลเลย
ครับครับ
ความรู้เหตุผลเลยผมก็แค่มาอยากรู้ว่าเอ้ยผมถามที่ดีๆทางที่
ออกไปออกไปออกไปก่อนออกไปก่อน
ผมถามคุณจันเอ็กซ์ดีๆเขาก็ตอบอย่างนั้นมาผมทำยังไง
ครับก็เข้าใจมาอาจจะลมร้อนบ้างครับเมื่อกี้ตีกัน
ผมก็แค่ถามดีๆว่าเฮ้ยเรื่องอะไรผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยเฮ้ยพวกมึง
แล้วคืออะไรครับเนี่ย
พวกออกไปดิพวกออกไปดิอะไรนะ
ก็คือเบื้องต้นนะครับก็คือเมื่อวานก็คุยกับเอมี่ก็นั่นแหละก็ได้ทำการอุ้มไปแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับก็เกิด story กันแล้ว
เกิด story
คือผมเปิด story ครับผมเปิด story ฟังใจเย็นครับเพราะผมแทงเอมี่กับอะไรนะส้มตำต้มยำต้มยำครับผม
ทำไมครับ
งั้นทาชิเสียคุยก็ได้นะเมื่อวานนะจิวนะเสียไปเรียกโพธวิทเรียกจุดดำคุยเขต3หน่อยตอนนี้ไม่มีใครมาเลยมีแค่เอมี่แล้วก็ต้มยำแล้วก็ต้มยำใส่ชุดนอกมาด้วยแล้วก็ขอวนนิดนึงนะจิวจำเหตุการณ์ที่เสียอยู่ซินวูฟที่ตีกันกับดำได้ปะ
โอ้ยการแล้วไม่จำไม่ได้ครับ
ไม่ที่เราไม่ใส่สูตรอะแล้วเราช่วยไม่ได้นึกออกไหม
ไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ
อ่าฮะโอเคงั้น
เอาพูดตรงนี้ครับเอาตรงนี้เลยครับ
แล้วก็คือแล้วทีนี้ต้มยำช่วยตีแล้วทีนี้พอเสียไปถามแล้วว่าจะรอจิวพรุ่งนี้ใช่ไหมเขาก็ขับรถหนีเสียไปเลย
เขาบอกแล้วรอ4 ทุ่มครับ
ใครบอกครับไม่ได้ยินนะ
ไม่มีใครบอกครับ
ไม่มีใครบอกนะ
เนี่ยมันพูดไม่ตรงกันเลยครับเอมี่บอกว่ารอคุยกับผมเนี่ยครับ
เอาเอมี่แสดงว่าเอมี่โกหกคุณเนี่ยแบบนั้นน่ะ
อ้าวใช่
อันนี้ผมเสียไม่ได้โกหกนะฟังเสียก่อนนะแล้วทีนี้
สาบานให้ตายเลยไหมครับ
ได้ดิ
ไม่ต้องถึงกันนะครับไม่ต้องถึงกันก็ได้
ไม่ต้องถึงกันเลยครับ
แล้วทีนี้เสียก็เลยบอกว่าจะรอจิวพรุ่งนี้ใช่ไหมเขาก็เลยขับรถหนีแล้วทีนี้เขามานอนโรงพยาบาลฟังเสียก่อนเขามานอนโรงพยาบาลปุ๊บเสียก็เลยขับเสียก็เลยรออยู่สะพานฝั่งนู้นแล้วทีนี้เขาออกจากโรงพยาบาลกับต้มยำเสียก็เลยขับรถตามไม่บัมนะยังไม่บัมอ่ะฮะแล้วทีนี้
แล้วผมมีกี่คนนะครับแก๊งผม
มี2คนครับมี2คน
แล้วแก๊งคุณมีกี่คนนะครับ
เสียก็ตามคนเดียวนะไม่ได้
เรียกกี่คนนะครับ
มี20
นอกเรื่องครับเอาตามนั้นเอาตามนั้น
โอเคครับโอเคครับผมก็อยากรู้จำนวนก่อนครับผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่ไงครับคุณแคชีผมนอกเรื่องผมถามเพราะผมไม่รู้ ถ้าผมรู้ผมบอกว่ารู้
โอเคต่อ
เสียขับรถตามเสียก็เลยบอกจอดจอดปุ๊บเสียก็เลยว่าสรุปจะรอพรุ่งนี้ใช่ป่ะได้ยินที่บอกไหมเมื่อกี้เขาก็เลยว่าไม่ใช่ควายรู้เรื่องมีสมองเขาบอกเงี้ย
แล้วไงครับ
เขาได้พูดบอกไหมครับคำเนี้ย
แล้ว
ครับเสียก็เลยสั่งตีครับแล้วก็สั่งอุ้มเลย
สองคนก็จะอุ้มครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
นี่ให้ผมเดี๋ยวผมต้องเล่นด้วยเหรอครับอย่างเงี้ยคุณชี้ถ้าเกิดคุณเป็นผมให้ผมเล่นด้วยเหรอครับ
แล้วน้องคุณขนมปังด่าควยด้วยนะ
เอาก็แจ้งสิครับ
ไม่ผมไม่ได้แจ้งครับ
ก็แจ้งเลย
อย่า
ไม่มาแจ้ง
เลย
อย่าพูดอย่างนี้อย่าพูด
ไม่เอาพูดอย่างนี้ครับผมพูดอย่างนี้แจ้งเลยครับ
อันนี้ผมที่พูดมาคือผม
แจ้งเลย
ฟังก่อนครับคือที่ตอนนี้คือจะมาเล่นก็คือเนี่ยน้องคือก็ดูถูกพวกผมด่ากันนี้เล่นก็คือจะเล่นแต่คือจะคุณจะเล่นไหมครับถามเอาตรงๆเลยนะ
ไม่ถามว่าเล่นน่ะคือผมอ่ะถ้าเกิดดีๆผมก็เล่นอยู่แล้วแต่คุณไม่เคยดีกับผมเลย
จบแล้วไอ้เรื่องที่มาให้มันจบได้ไหมแล้วก็เนี่ยเริ่มเล่นแล้วก็ตกลง
จบอะไรอ่ะคุณคิดว่าตอนนี้มันจบได้ง่ายๆงั้นเหรอ
แล้วจะให้ผมทำไง
ดีๆอ่ะถ้าเกิดเอาคุณนี่ใครที่ชี้ใช่ไหมใส่หน้ากากเนี่ย
ใช่ใช่โทษที
นี่เสียกล้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคคุณคิดว่าจบดีๆเหรอถามตรงๆเลยจากใจเลยผมกวนตีนอยู่เนี่ยคิดว่าคุณจะจบดีๆเหรอ
ไม่ครับ
คุณบอกแล้วคือตอนเนี้ยมีอะไรคุณก็แจ้งเลยชี้ผมนับถือคุณอยู่แล้ว
ผมไม่แจ้งครับไม่คือไอ้ที่ผมบอกที่เรื่องที่เขามาด่าพวกผมคือผมอยากเล่นกับคุณเท่านั้นเองจบ
ถ้าอยากเล่นเมื่อวานนะครับผมขอเล่าให้ฟังเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยอาจจะคนละมุมก็ได้นะครับ คือเมื่อวานอ่ะผมอ่ะเจออย่างนั้นนะผมคิดว่าเฮ้ยเราอยู่ในเมืองเดียวกันเนี่ยไอ้ผมฟังผมก่อนนะครับขออนุญาตเล่าในใจผมอย่างเดียวก่อนจะตีกันนะครับเมื่อวานผมเล่นกิจกรรมโดยการที่ตั้งใจเล่นกิจกรรมอย่างเดียวไม่ได้มุ่งเลย แก๊งแดงก็มาแทงน้องผมก่อนแทงแล้วก็ไปบอกว่าไม่รู้แทงทำไมผมไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ขอโทษพอรีเมืองประเทศมาตีพวกผม ผมร้อนมากผมร้อนมากผมก็เลยออกกันผมว่าเฮ้ยวันนี้มันร้อนมากเดี๋ยวมีเรื่องมีปัญหาแล้วปุ๊บผมออกกันเหลือสองคนคุณก็เรียกไปอุ้ม คุณคิดใจผมไหมครับผมถามจริงๆเลยเคยเห็นผมเป็นเพื่อนไหมเคยเห็นผมเป็นคนในประเทศไหม
เข้าใจหมดยังหมด
แล้วให้ผมแล้วให้ผมอ่ะถามว่าเล่นดีๆเหรอครับ
เข้าใจครับหมดยังครับหมดยังจะได้เล่า
หมดแล้ว
โอเควนมาเรื่องชิงของกลางนะจิวนะ ทีนี้เจียเห็นไอ้แมสแล้วก็ไอ้อะไรนะไอ้ที่ใส่หมวกอีโม่งอ่ะตองแจงอ่ะหรืออะไรนะที่มีไม้ปูเวล3อ่ะเขาตีกันอยู่เสียก็เลยเดินเข้าถามว่าจะตีกันทำไมไม่ไปตีตำรวจเขาเรียกว่าสูตรดำตีก่อน
ตอนไหนครับ
ไม่ฟังก่อนไม่ใช่ก่อนจะรีครับก่อนจะรีฮะทีนี้จ่องแจงบอกว่าจ่องแจงตีก่อนเสียก็เลยรวมพลเอาแม่งเอาสูตรดำก่อนเลยมันตีพวกเราก่อนทำไมพอไฟรีมาปุ๊บเสียก็เลยจัดทัพเลยตีดำก่อนมันเป็นสิทธิ์ของพวกเสียว่าจะให้ดำไม่ได้ของหรืออะไรก็ตามมันไม่มีกฎที่ต้องตีตำรวจก่อน
มันเป็นสิทธิ์ของคุณเสียอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ครับ
ของเสียอยู่แล้วครับมันเป็นสิทธิ์ของแก๊งแดงอยู่แล้วครับผมไม่คุยแล้วเป็นสิทธิ์แก๊งแดงแล้วผมก็เข้าใจแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับ
แต่ทีนี้เสียคิดว่าเราจะมาคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงก็เลยไม่เห็นไงใช่ปะล่ะ นั่นแหละก็เข้าใจแล้วก็ใช่ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดเฉยๆแค่นั้นก็เข้าใจ
ไม่ตอนนี้ประเด็นคือมันบอกจะบอกแล้วครับไปบอกชี้แล้วตอนเนี้ยจะเล่นนะอยากเล่นนะรู้ไหมผมรอให้ชาร์กวาวมันออกจากตำรวจก่อนอยากจะเล่นนะเพราะว่าเสียไม่มีชาร์กวาวไม่มีอะไรผมก็อยากให้ครบๆตอนแรกอะถ้าเสียวานะไม่แทงไม่ตีผมนะมาตีผมก็เปิด story นะผมจะไม่ว่าเลยนี่ ผมให้โอกาสรอรู้ทั้งรู้ว่าเรามีเรื่องกันตั้งนานแล้วรู้ว่าเสียพวกว่าเสียไม่เปิดเพราะอยู่ตำรวจกันหลายคนผมก็ไม่เปิด แต่พอได้เปรียบปุ๊บมาข่มผมมาทำอย่างนี้กับผม เห็นผมเป็นยังไงวะคุณเข้าใจกันไหมคุณไม่เข้าใจหรอกคุณไม่เข้าใจกันหรอกผมว่า
แล้วตัดจบเลยจะเอาไงจิว
เอายังไงแล้วคุณจะเอายังไง
จะตีครับแค่นั้นเอง
เห็นไหมคุณก็ต้องมาตีอยู่แล้ว
ก็คือเอาง่ายไม่ผมคุยเองเอกก็คือสรุปยังไงตัดจบเลย
เกกูหน้าแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับผมเองครับ
เอาประมาณนั้นโอเคยังไงครับตัดจบคือตียังไงครับ
แล้วทีนี้ถ้าว่าไม่ตีแล้วจะทำยังไงอ่ะก็คือมันมีเรื่องเหตุผลที่ต้องตีแล้วมันจู่ๆไปตีไม่ได้หรอครับ
เหตุผล <laughs> คือบอกกลับไปเรื่องเหตุผลเดี๋ยวผมก็กดสติกูอีกเอาตกลงข้ามตรงนั้นไปก็ได้อะ
แล้วจะเอายังไงเขาถึงถามยังไงจะเอายังไง
เอาก็คุณจะตีก็ตีแต่เล่นยังไงคุณจะเล่นยังไงคุณน่ะชอบมาพูดกับผมว่าดิสออกอะไรออกมั่ง
ผมพูดเหรอผมพูดตรงไหนอ่ะผมพูดกับใคร
คุณน่ะชอบมาบอกว่าชอบมาบัฟพวกผมว่าเนี่ยมึงดิสออกหนีตลอดผมมีเวลาอยู่แค่นั้นให้ผมทำยังไงคุณก็พูดเวลา
ไม่ผมพูดตอนไหนผมพูดตอนไหน
เล่นกี่โมงจะเล่นกี่โมงถึงกี่โมง
เล่น24ครับ
24ครับมีหมอก็เล่น
เลือกได้ไหมครับผมเลือกได้ไหมครับเล่นไม่เล่น24ได้ไหมครับ
เวลาไหน
มีสิทธิ์เลือกไหมครับ
เวลาไหนครับเวลาไหน
2 ทุ่มเที่ยงคืนก็ได้ไหมครับ
แล้วถ้าเกิดมันจะติดพันระหว่างอุ้มเหรอครับ
ก็ได้ไงครับก็คือจนกว่าอุ้มเสร็จไงครับ
ขอ6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนได้ป่ะ
ได้กี่โมงนะครับ
ขอ24ได้ไหมครับ
24ไม่ได้สิครับเดี๋ยวผมออกอีกเดี๋ยวคุณก็บ่นอีกว่าผมไม่อยู่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ผมไม่อยากทำ
มันก็ต้องรอหมอ3อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ไม่บางทีมันหมอ3อยู่ตี 1ตี 2อย่างเงี้ยผมไม่อยู่พวกผมมันไม่อยู่กันคน2คนอย่างเงี้ยคุณก็จะคุณอย่างเงี้ยเขาใช้ผมว่าหนีออกดิดออกหนีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมถามหน่อยว่าคำนี้ไปเอามาจากไหนเหรอครับผมถาม
คุณบัฟไงพวกคุณก็บัฟก็ผมก็อยู่เสมอ
บัฟเหรอดิดออกมันพูดไม่ได้นะดิดออก
ครั้งที่แล้วอ่ะ
ผมจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้
คุณอันนี้ไงผมก็พูดให้จำนี่ไงครั้งที่แล้วคุณก็บัฟผมว่าผมหนีผมอะไรไง
ผมว่าเขาให้ตัดตรงนั้นไปดีกว่าเอาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะ
ต่อเลยครับต่อเลย
เอาต่อเลยครับ
มันจะไม่จบ
ตกลงยังไงตกลงคือจะเล่นไหมครับ
ตกลงถ้างั้น2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนงั้นข้อตกลงทุกอย่างเป็นของผมนะครับถ้างั้นน่ะเอาปะ
เอาไม่ได้ไม่เอาครับก็คุยกันเดียวเท่าไหร่
ก็ผมถามไงว่าขอ24ได้ไหมครับ
ก็บอกว่าคุณก็คุยเป็นเรื่องเดี๋ยวเรื่องเวลาเรื่องเงินเรื่องของกลางเรื่องก็คุยมาสิครับ
ขอ24ครับ
ถ้าผมไม่เล่นนะครับ24ผมตกลงกันไม่ได้ครับผมไม่เล่นผมได้เวลาแค่นี้ครับทำยังไงครับ
งั้นก็ขอ2 ทุ่มถึงตี 2ได้ปะ
ถ้ากดอยู่คุณอยู่ไม่ครบเหรอครับมันก็มีคนที่เป็น OC ครับ
ผมให้นี่ไงเพิ่มให้2 ชั่วโมงไม่ได้เหรอผมขอ
ไม่คนอยู่ไม่ครบถ้าเกิดคนอยู่ไม่ครบเหรอครับ
อยู่ไม่ครบก็ตามที่เล่นครับก็อยู่ไม่ครบก็ตามที่เล่นครับก็รอตี 2ก็จบแค่นั้นเนี่ยไม่ใช่เหรอครับ
ไม่มันดีคือผมก็อย่างที่บอกแหละผมว่าแคร์ว่าถ้าเกิดตี 2แล้วหาไม่ตี 1ตี 1เที่ยงคืนครึ่งตี 1แล้วหาไม่เจอขึ้นมาทำยังไงถ้าเกิดผมพูดตรงๆอ่ะตอนนี้ทุกคนอ่ะเที่ยงคืนครึ่งก็ต้องแทบจะไปหมดแล้วเพราะว่าพวกนี้ต้องเรียนพวกนี้ต้องทำงานกัน
ไม่ครับคือผมเห็นอันนี้ผมไม่ได้ว่านะผมเห็นบางคนตี 2ก็อยู่เยอะนะทุกวันนะทุกวันย้ำ
3 คน 4 คน
ไม่ครับผมเห็นหลายคนละ
ลองบอกชื่อเลยครับคุณ
เยอะเยอะเยอะ
รู้ว่าแก๊งผมอีกเอาลองบอกชื่อ
จริงอันนี้จริงที่เท่าที่เสียเห็นก็คือไม่รู้ครับแต่ว่า
เอาไม่รู้ได้ยังไงเราคุณพูดอ่ะคุณพูดคุณต้องบอกคุณต้องรู้สิว่ากี่คน
เอาง่ายตี 2เห็นเยอะเอาแค่นี้ดีกว่า
คือแก๊งผม20คนผมพูดไล่ให้ฟังเลยตอนนี้มีคนทำงาน OC อ่ะ7คน
ไอ้เหี้ยมายุ่งเหี้ยอะไรกูทีนี้
ที่เห็นน่ะตอนนี้น้องมันติดป่วยด้วยคุณก็บังคับให้เขาเล่น พอผมบอกว่าเล่นตีสองก็ได้
ไอ้เหี้ยแล้วกูผิดเหรอไอ้เหี้ย
คุณก็หาผมหนี
มันป่วยแล้วกูผิดเหรอวะไอ้สัตว์
คุณให้ผมทำยังไงวะ
จะบอกไว้ก่อนนะเรื่อง OC ผมขอไม่รับรู้นะครับ
ก็ไม่ไรผมก็บอกว่าจังผมให้ฟังแต่ว่าผมก็บอกว่าถ้าเกิดติดตกลงไม่ได้ผมไม่เล่นไง
งั้นขอตีสองได้ปะจบไป
ก็บอกว่ามีคนบอกไม่ได้ไงก็ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งไปตีหนึ่งไป
สองทุ่มตีหนึ่ง
ขอเลื่อนไม่ได้เหรอหลังจบเนี่ย3 ทุ่มถึงตีสองเลยได้ปะ
ไม่เอา
ได้ไหมคนละครึ่งเนี่ย
ก็ตีสองบอกไม่ได้ไงถ้าเกิดทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งเนี่ยพอได้ก็เพราะตีหลังตีสองไม่ได้ไงก็บอกหลังตีหนึ่งไม่ได้ไงคุณไม่เข้าใจเหรอคุณเสียกล้วยก็หลังตีหนึ่งมันมีคนเล่นไงผมก็ย้ำอยู่นี่ไงคุณเข้าใจปะเนี่ย เรื่องเวลาต้องตื่นเช้า
มันจะไม่เล่นนะเสีย
ไม่เล่นก็แค่นั้น
ไม่เฮกไปนี่ผมคุยเองผมคุยไม่ต้อง
เมื่อกี้ว่าแก๊งผมอะว่าแก๊งผมสอด
จิวใจเย็น
แก๊งผมสอดแก๊งคุณดิ
จิวใจเย็นจิวใจเย็นนะ
ใครเป็นหัวหน้าแก๊งวะเนี่ย
จิวใจเย็นนะก็คือ
ผมว่าใจเย็นอยู่แล้ว
ทั้งคู่เนี่ยก็คือถ้าคุยกันหาตรงกลางไม่ได้เงี้ยให้โอกาสเขาไปคุยตกลงกันก่อนก็ได้
ไม่ผมตกลงกันมาแล้ว
งั้นก็จบครับ2 ทุ่มถึงตีหนึ่งสองเรียกเงินไม่เกิน1 ล้านนะครับ
เรียก1 ล้านนี่เท่าไหร่แล้วครับเรียกมาเลยเรียกมาก่อนพูดก่อนเลย
เจ้าต้องถามจิวก่อนว่าจะเอาเป็นสิ่งของหรือจะเอาเป็นเงินแค่นั้นเองครับ
เอาเป็นเงินก็ได้ครับจะดีๆง่าย
ๆเงินเหรอ งั้นก็สองแล้วก็ เงินไม่เกิน1 ล้านเนอะ1 ล้านเนาะ
ไม่เกิน1 ล้านเอาเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นเยอะ
1 ล้าน
1 ล้านก็ได้ครับ1 ล้าน
แล้วก็มีอะไรไหมครับ
มันมีอะไรอีกครับ
หมดแล้วเนาะหมดแล้วจะได้คุยกับหมอครับ
มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าครับคือตอนนี้คือมันแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเขาโดน breaking โดยแอดมินก็อีกเรื่องถูกไหมครับ
หมายถึงไงครับ
หมายถึงไม่รู้ไงผมก็จะถามก่อน
อันนี้บอกไว้ก่อนนะเสียไม่รู้ว่าฝั่งเราคิดยังไงนะเห็นประกาศล่าสุดป่ะที่นายกประกาศบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรผิดพลาดไปสามารถเตือนกันได้
ไม่
เตือนเลยครับ
ไม่เตือนครับไม่เตือนครับ
ไม่เตือนคือแจ้งเลย
คุยครับ แจ้งเลยอย่างเดียวครับ
ก็ปล่อยเขาไปเลยครับเสียเพราะว่าก็ตามนั้นเลยครับ แล้วมีปลด limit อะไรอีกไหมครับ
ไม่มีก็ปกติก็ตำรวจ10หมอ3ไงครับเล่น
toxic ไหม
ตามกฎ
ควยนี่ยังปลดไหมครับหรือว่าไม่
ปลดครับ
ควยปลดไหมครับจิว
ได้ครับ
ควยเขามาควยครับ
อาจารย์เอกว่าไงครับ
ไม่
ได้ไหม
ควยปลดนะงั้น
จิวต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นคำแสดงอย่างที่จิวบอกครั้งล่าสุดไง
ใช่ครับ
ถ้าปลด
ผมก็ให้ผมเลือกมาเยอะแล้วให้อาจารย์เอกมันก็จะถ้าโอเคผมก็โอเคผมน้องผมพูดบ่อยอยู่แล้วแต่ก็จะบอกว่าโอเคปลดก็คือปลดนะครับคำนี้
งั้นก็เสร็จสรุปนะ2 ทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับแล้วก็ปลดควยแล้วก็2 1 ล้าน จบก็คือ cooldown 1 อาทิตย์โอเคเนาะ
cooldown 1 อาทิตย์คืออะไรครับ
ก็คือถ้าใครอุ้ม2ปุ๊บก็คือต้องยอมแพ้ทันทีครับต้องยอมเป็นกฎบังคับ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ผมถามทางนายกมาเรียบร้อยแล้วก็คือจริงๆผมก็อยากแบบว่า2ปุ๊บก็คือมาคุยกันอยากเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับแต่ว่าถ้าคือ2ปุ๊บก็คือต้องบังคับจบทันทีเลยต้องยุติ story นี้ทันทีแล้วก็คนแพ้ก็ต้องตามคนแพ้ก็แล้ว cooldown 7 วันจะมาต่อหรืออะไรอีกก็รอ7 วันครับ โอเคเนาะ
ครับ
โอเคนะคุยกับหมอก็ได้ครับ หมอครับหมอจิ๊บคนไหนครับ
หมอจิ๊บคนนี้ครับ
ว่าไงครับ
2 ทุ่มถึงตี 1ครับ story
cooldown เป็น10นะฮะนาทีนะ
10 นาทีหรือ15ครับ
15
cooldown 15 นาทีครับติวมีอะไรอีกปะ
ไม่ครับ
ดีกว่าคุณตีตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้2 ทุ่มถึงตี 1ครับไม่มีกำหนดวันครับ
โอเค2 ทุ่มถึงตี 1
ยังไม่มีวันหมดวันจบโอเคครับ
โอเคไม่ได้ไหมครับหมอ
แล้วก็บินรวมมาไหม
บินรวมทั้งคู่
แล้วก็ขออย่างนึงครับหมอขอเวลานิดนึงได้ไหมครับเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วหมอค่อยเข้าได้ไหมครับอย่ารีบเข้าเกินนะครับ
ไม่อันนี้ว่าหมอว่าหมอจะบอกขั้นตอนการทำงานหมอนะหมอจะเข้าต่อเมื่อพวกคุณตีกันเสร็จแล้ว ก็นับ30 วินะครับเรื่องการบัฟการเผารถอะไรอ่ะหมอจะเตือนด้วยวาจาก่อนนะครับถ้าไม่หยุดหมอจะแบล็คลิสต์นะครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ฟังนะเฮียขออย่างหนึ่งนะผมพูดฟังผมด้วยนะขอจริงๆครับ
เสียเดี๋ยวไปคุยที่บ้านนะครับแล้วบอกน้องๆผมจัดการแล้ว
ปางั้นรวม
จะเอาตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ก็คือฟังนะก็คือไม่สุดนะก็คือขอเบรกเรื่องเวลาหนึ่งครับ2 ทุ่มถึงตี 1นะกี่ชั่วโมงวะ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 5 ชั่วโมงเต็มนะครับ
ถ้ามีอุ้มเลยเที่ยงคืนก็ได้
ใช่ครับอุ้มเลยเที่ยงคืนแล้วก็ late ได้เลยครับส่วน cooldown 15 นาทีครับ cooldown 15 นาทีแล้วก็มีแค่นี้แหละไม่น่ามีอะไรมั้งปุ๊บปลด
limit คำว่ากลวย
ใช่ปลด limit คำว่ากลวย
ผมขอโทษอีกทาเคชิเสียกล้วยด้วยนะเมื่อกี้
ฝากด้วยครับเวลาผมพูดฟังผมด้วยนะก็คือ
ได้ครับได้
นิดนึงขออนุญาตนิดนึงแล้วก็
ต่อ
ถ้าเราหลุดอะไรไปหรืออะไรไปเขาจะแจ้งทันทีนะไม่มีการเตือนนะคือเขาจะใส่สูตรกับเรานะครับสำหรับเรื่องใบนะครับส่วนเราอย่าทำตามผมเลยครับผมมองว่าสว่างครับ
เรารู้เรื่องกันแล้ว
แบบนึงนะครับ
ผมมองว่าเฮียครับขออนุญาตแทรกนิดนึงนะผมมองว่าถ้าเขาหลุดมาแล้วเราไม่แจ้งคืนนี่แบบผมมองว่าน้องๆก็ไม่โอเคกันอยู่นะผมคนหนึงละถ้าสมมติเราหลุด
เราต้องทำไงครับเสีย
แป๊บนึงนะฟังก่อนมันเป็นสงครามใบอยู่แล้วครับถ้าสมมุติเราหลุดไปปุ๊บมันจะผมกับไอ้นี่ผมกับโรลเลอร์หลุดปุ๊บผมโดนใบส้มทีเนี้ยเพราะผมมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วหนึ่งใบผมเป็นใบส้มปุ๊บไอ้โรลเลอร์รับไปปุ๊บแล้วเขาหลุดมาแล้วเราไม่แจ้งคืนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนสงครามใบป่ะครับ
เอาไงเอาถาม
ก็ต่างฝ่ายต่างเซฟเลยดีกว่า
มันไม่คุยครับบอกว่าเขาไม่คุยแล้วเขาไม่คุยเขาจะแจ้งอย่างเดียว
ผมว่าเราเล่น story จบเราค่อยแจ้งดีกว่าแบบเก็บคลิปไว้อะ
ไม่ได้
มันต้องแจ้งใน24เราไม่ต้องแจ้งหรอกมั้งผมว่าเราโอเคป่ะ
ใครไม่โอเคมั้งเรื่องแจ้ง
อยู่ที่คนโดนอ่ะ
ถ้าอยู่ที่เอาง่ายดีกว่าถ้าใครโดนก็ถามคนนั้นแหละว่าโอเคหรือเปล่า
คือมันไม่หนักเหนือก่อนนะ
คือจริงๆมันก็ไม่อยากเล่นหรอกแต่ว่าถ้าเราโดนกระทำฝ่ายเดียวมันก็ไม่โอเคไงไอ้เหี้ยเหมือนเอาง่ายๆเหมือนไล่สุดแดงออกจากเมืองชัดๆไอ้เหี้ยแบบเนี้ยบางทีก็อาจจะมีหลุดมีอะไรกันบ้างโอเคมีใครงงอะไรตรงไหนไหมเราจะได้ไปเตรียมตัวครับ
เดี๋ยว
ไม่มีครับเตรียมตัวดีกว่า
ดีเลย
ใส่สุดทุกอย่างนะไม่ต้องสนใจพวกมันนะพวกขยะพวกนั้นนะครับบอกไว้ก่อนนะเราแคร์คนของเรามากกว่านะครับอย่าไปสนใจมันนะครับแค่นั้นเอง
เฮ้ยพวกมึงคือครอบครัวกูเว้ยไปสัตว์
เตรียมของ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 สู้เว้ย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 
ไอ้เหี้ยแบบนี้มันจ้องจะเล่นใบนี่ว่ะไอ้เหี้ยใช่ปะแม่งอู้เสียวว่ะ
2,000 years later.
เนี่ยพวกมันเนี่ยพวกมันเนี่ย เอาเลย ติดอะไรอ่ะ
เหี้ยนี่โง่นะไอ้สัตว์
เหี้ยนี่โง่จริงเหี้ยนี่โง่จริง มันอยู่เลเบลอยู่เลเบล
ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนเรามาครบไปยังอ่ะลงดิลงดิเมื่อกี้ลงก่อนเลย
รู้ขาดเยอะวะ
ลงอย่าลืมล็อกรถด้วยนะ
เดี๋ยวอุ้มไม่ได้ถ้าเกิด
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
ตำรวจไม่พอมึงบอกคนอื่นไม่ใช่เหรอแล้วมึงลืมเอง
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ไอเซเมอร์แล้วน้อง
มา
นี่บัฟคนเองไง
มาเอาไม่ได้
ครบยังอ่ะครบยัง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 
ล็อกรถด้วยเช็ครถเช็ครถเช็ครถ
ครับ
ไม้แถวหน้าไม้แถวหน้าเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยอย่าเขาเปิดแล้วก่อนเว้ย
ขอร้องอย่าเหี่ยวนะครับ
เอาเหี้ยล่วงหนึ่ง
โอ้ตาย โง่ไอ้สัส
มึงสู้เหี้ยอะไรพวกกูได้วะไอ้เหี้ยกูถามหน่อยวะเหี้ยไอ้เหี้ยขนมปังเย้งต่อยมาดิต่อยมาดิต่อยมาดิเนี่ยต่อยมาดิต่อยมาดิเหี้ยนี่ต่อยมาดิ
อะไรบื้อ
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไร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 เอามึงทำอะไร
วายเหี้ย
เหี้ยทำเหี้ยอะไรพวกมึงอ่ะพีดีอะไรวะ
สวย
โอ้โหอย่างโง่ไอ้เหี้ยโง่จัดกูบอกให้
เหี้ยแค่เอวที่ไหวพวกเหี้ย
เฮ้ยอย่าต่อยดิ
สนับเลยสนับอดิบูทดิ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ต้องอุ้มออกไปไม่ต้องอุ้มไปไม่ต้องอุ้มไปไม่ต้องอุ้มออกไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยแม่งเอ๋อในนี่แหละไอ้เหี้ยไม่ต้องอุ้มนะไม่ต้องอุ้มแยกมาปล้นแยกมาปล้นไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มไอ้เหี้ยยิงอย่างเยอะ
ปล้นไหมปล้นไหม
อุ้มมาปล้นก่อนแยกมาปล้นก่อนแยกมาปล้นก่อน
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยที่มันบัฟกูไอ้เหี้ยแก่อยู่ไหนวะ
คือแกงพวกมึงได้แค่นี้เหรอกูถามจริงเถอะ
เหี้ยก็จอกไอ้เหี้ยก็จอกไอ้สัตว์ไอ้แยกแยกมาก่อนแยกมาก่อนแยกมาก่อนแยกมาแยกมาก่อน
ปล้นไม่ได้พี่
ปล้นไม่ได้มันดึงของไม่ได้มันต้องปล้นหรอก
ดึงของไม่ออกเลยอ่ะ
ไหนกูดูดิแป๊บนึงกูดูก่อน
กูเป็นเด็กตั้ง10 อันนะน้อง
เออดึงไม่ได้เลยอ่ะ
ออกไม่ได้เลยเงินไม่ได้
เด็กตั้ง10 อันนะ
ปล้นได้ไหมปล้นได้ไหม
ไม่ได้
ปล้นไม่ได้ปล้นไม่ได้
ปล้นไม่ได้พี่ปล้นไม่ได้น่าจะมีปัญหา
ไอ้หลบหลบหลบนี่กูเผาเองกล้วยมือเผาเองหลบดิหลบดิหลบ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 เลยหลบเลย โอ้ยเหี้ยเผากันเป็นปะเนี่ยล้อหน้าล้อหน้าล้อหลังก็ได้จุ่มตรงเดียวอ่ะจุ่มตรงเดียวเทอยู่ตรงเดียวเลยอย่าลากอย่าลากเทอยู่ตรงเดียวเทอยู่ตรงล้อตรงเดียว นี่มาสู้อะไรเราได้วะเมื่อกี้
จริงดิอ่ะไม่ได้ทำอะไรเนี่ยอีบอลเป็นตัว
เออไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยจริงไม่ได้ทำอะไรเลย
All day, all day, I begin to my back yeah all day. I begin to my cash yeah all day. Hit a bitch from the back yeah all day, all day, all day. Little nigga finna crash car all state. I begin to the bag yeah all day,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  all day. I begin to my back yeah all day. I begin to my cash yeah all day. Hit a bitch from the back yeah all day, all day, all day. Little nigga finna crash car all state. I begin to the bag yeah all day, all day, all day.